ที่ชายแดนใต้ จังหวัดสงขลา ภายในศูนย์กักตัวผู้ต้องกักสะเดา พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 42 คน ทั้งหมดเป็นคนต่างชาติเข้าเมืองผิดกฎหมาย จะดูแลผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้อย่างไร คือโจทย์ใหม่ในเวลานั้น
ต้องบอกตรงๆว่าไม่เคยเข้า นึกภาพไม่ออกหน้าตาศูนย์กักเป็นยังไง
ห้ามย้าย ห้ามตาย คือเงื่อนไขที่ถูกสั่งการจากฝ่ายนโยบาย ผู้ปฏิบัติงานควบคุมโรคต้องสร้างความมั่นใจว่าจะไม่มีเชื้อแพร่กระจายในวงกว้าง และคนต่างชาติผิดกฎหมายบนแผ่นดินไทย จะต้องได้รับการช่วยเหลือทางการแพทย์ด้วยหลักมนุษยธรรม
ตกลงว่าที่นี่เราได้คนแล้วใช่ไหมว่ากี่คนกี่คน ผมจะดูข้างล่างเห็นทุกคนไปว่าห้อง
นายแพทย์สุวัฒน์ วิริยะพงศ์สุกิจ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ผู้บัญชาการโรงพยาบาลสนาม ควบคุมปฏิบัติการนี้ร่วมกับทีมสาธารณสุขจังหวัดสงขลา ทำงานร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
แน่ๆหนึ่งต้องมาดูประเมิน2ส่วน1ประเมินว่าตั้งโรงพยาบาลสนามได้ไหม2ก็คือประเมินว่า แล้วคน47คนที่บวก42คนเนี่ย สถานะ ภาวะทางสุขภาพก็เป็นยังไง ก็เซตทีม2ทีมหลักนะครับ คือทีมนาทวีกับสะเดา2ทีมกับมีน้องๆประดังเบซาบางส่วน แล้วก็ ดูว่าอะไรเรามีในมือและทำได้เลย
รถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ถูกนำเข้ามาในศูนย์กัก ซึ่งดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลสนาม ผู้ติดเชื้อทั้งหมดได้รับการตรวจ พบว่ามีปอดอักเสบ 5 คน มีหญิงตั้งครรภ์ 1 คน แพทย์วินิจฉัยว่ามีความเสี่ยง จึงตัดสินใจส่งตัวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล
วันนั้นทั้งคืนเราก็ประสานอันแรกก่อนว่า จะไปที่ไหน จะไปยังไง ใครจะต้องไปด้วย นี่ต้องประสานหมดเลยต้องเตรียมการเพราะต้องพร้อมต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุด ต้องให้เจ้าหน้าที่เราสัมผัสกับคนกลุ่มนี้ให้น้อยที่สุด ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยให้ได้มากที่สุดเพราะเขาเป็นเหมือนกับ ผู้ต้องกักไงไม่เหมือนคนโดยทั่วไป นั้นทุกอย่างนี่ต้องเป๊ะเป๊ะ
ภายใต้หลักมนุษยธรรม ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงทั้ง 6 คนจะได้รับการช่วยเหลือด้วยมาตรฐานทางการแพทย์และอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นตามสภาพอาการป่วย
ว2ก็ว2
เดี๋ยวหากทางนั้นพร้อมยังไงเดี๋ยวฝากประสานมาเลยนะครับ ผมจะได้เคลียร์ด้านหน้านี้ได้
น้ำมอมเปิดประตูหลังด้วย เปิดประตูหลังด้วย
ระบบเครือข่ายสาธารณสุขของจังหวัดสงขลาตอบสนองทันที รถพยาบาล 6 คันจากหลายอำเภอมารอรับผู้ป่วย และการส่งต่อไปโรงพยาบาลปลายทาง ก็เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ แต่รวดเร็วและรัดกุม 27 เมษายน ทีมแพทย์ช่วยกันตั้งระบบโรงพยาบาลสนาม เริ่มจากการปรับห้องทำงานของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ให้เป็นศูนย์ปฏิบัติงาน EOC
ช่วงเวลาที่4ด่านเนี้ยมาทำงานห้องกักเนี่ยเราแยกออกมาแล้วว่ามันจะมีเวลาที่เสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงทั้งหมดที่เรา swab เนี่ยมัน negative หมดมันต้องสัมผัสเป็น7กลุ่มจริง
ใช่ครับ
ขณะที่บางส่วนเริ่มทำการปรับสภาพแวดล้อมและดูแลความสะอาดภายในห้องขัง เตียงสนาม ถาดหลุม และชุดผู้ป่วยที่ได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงาน ถูกลำเลียงเข้าสู่ห้องขัง พร้อมกับนำเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้ของผู้ป่วยทั้งหมดออกไปทิ้งโดยถูกจัดการภายใต้มาตรฐานการกำจัดขยะติดเชื้อ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายออกนอกพื้นที่
ทุกอย่างเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมนะครับ เป็นไปตาม ความเหมาะสมที่เราจะต้องให้การดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ด้วยความพร้อมจริงๆนะครับ ฝีมือท่านที่ท่านได้มา set up โรงพยาบาลสนามแห่งนี้มาพร้อมทีม มาพร้อมเวชภัณฑ์ มาพร้อม อุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำให้เกิดความมั่นใจว่า ผู้ป่วย ที่อยู่ในนี้ก็ปลอดภัย ประชาชนที่อยู่แถวนี้ก็ปลอดภัย ประชาชนในจังหวัด สงขลา ก็ปลอดภัย เพราะว่าคนเหล่านี้ไม่สามารถที่ออกไป แพร่กระจายเชื้อได้ครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับ
ไปเอาขยะก่อนหรือไปดูคนย้ายคน ผู้หญิง4คนห้องซีเหมือนเดิม
โรงพยาบาลสนามแห่งนี้มีความร่วมมือระหว่างตำรวจตม.กับฝ่ายสาธารณสุข ตำรวจเป็นผู้ดูแลความปลอดภัย
ห้องนี้ลุกขึ้นยืน แล้วไปข้างหลัง ไปอยู่หน้าห้องน้ำเลย เดี๋ยวฟังเรียกชื่อ
ขณะที่ทีมแพทย์สนับสนุนอุปกรณ์และให้คำแนะนำการป้องกันการติดเชื้อระหว่างปฏิบัติงาน โดยเฉพาะขั้นตอนการถอดชุด PPE ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูงที่สุด ทั้งสองฝ่ายจึงต้องทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว
ผมเคยผ่านความตายมาเยอะก่อนผมมาเป็นตม.เนี่ยผมอยู่กู้ระเบิดปัตตานี9 ปี ผมกู้ระเบิดมาเยอะมาก ผมก็เคยพูดกับผอ.ว่าระเบิดผมเห็น ผมกู้มันได้แต่โควิดอยู่ตรงไหนไม่รู้ แต่ผมก็ต้องทำ น่ากลัวกว่าระเบิดอีก แต่ผมก็ทำ ผมคิดแค่นี้ แล้วเดี๋ยวให้น้องเนี่ยอยู่ข้างล่างคอยพาพวกเนี้ยไปส่งที่รถแล้วก็เดินกลับมาคอยที่ต่อ เอาน้ำไปหลอดไหม ล้างข้าวไหม ผมคิดว่ามันเป็น เพราะว่าเราปฏิบัติตามกฎตามกติกาและวิธีการรักษาที่ถูกต้อง การดูแลสถานที่บุคคล การแจกจ่ายอาหาร และดูแลทุกอย่างเป็นระบบ และช่วยเหลือกัน ในการทำงานครั้งนี้ให้บรรลุได้ ปรึกษาหารือประชุม แก้ไขปัญหาข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น เราจะประชุมกันบ่อยนะ ประชุมกันบ่อยมากมีอะไรมีเคสปั๊บเราจะประชุมกัน และเราจะมีกระดานสถานการณ์ เขียนไว้กระดาษว่าวันนี้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างแล้วเราจะเปิดดูว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ ประมาณนี้เพื่อเติมความจำเรา แล้วคราวนี้ ทุกอย่างมันเป็นระบบเมื่อเป็นระบบ อยู่ในกรอบที่เราวางไว้ ในกติกาที่เราวางไว้ ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นเพิ่มเติมมา เรื่องที่เกิดขึ้นมามันก็ทยอยหายไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยสุดท้ายไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
หลังการดูแลครบ 5 วัน แพทย์หยุดจ่ายยา ผู้ป่วยทั้ง 36 คนปลอดภัย แต่ยังเฝ้าระวังอาการจนกว่าจะครบ 14 วัน แต่ภายในศูนย์กักแห่งนี้ยังมีกลุ่มเสี่ยงอีก 68 คนที่อยู่ชั้น 2 และอีกตึกที่แยกออกไป พวกเขาอาจจะติดเชื้อ เพื่อให้มั่นใจ ทีมสอบสวนโรคเขต 12 จึงเข้ามาตรวจหาเชื้อ ผลการตรวจพบผู้ต้องกักติดเชื้อเพิ่มอีก 18 คน
ทีนี้ว่าเนื่องจากว่ามีคนมาเพิ่มเติมเราก็อยากจะให้ ได้รับความปลอดภัยในขณะเดียวกันก็ให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุด
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามที่มีประสบการณ์แล้ว
ภารกิจที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้ชาย
สามารถรับมือกับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นได้
สำหรับเราเนี่ยเราไม่ห่วงเลยนะ พอเราผ่าน cohort แรกได้ในชั้นหนึ่งเนี่ยเรารู้เลยว่าเราจัดการแบบนี้เอาอยู่ เราให้ยาไป3วันเนี่ยไอ้พวกที่มีไข้นี่ไข้ลงหมด เราไม่กลัวเลยเราคิดว่าถ้าพื้นที่แบบนี้การจัดการโรงพยาบาลสนามแบบนี้เนี่ย จัดการได้ ใช้สิ่งที่เราทำไปแล้ว ใน cohort แรกมาเป็น cohort 2เนี่ย เราใช้เวลาจัดการใช้เวลาแค่3ชั่วโมง ในขณะที่ cohort แรกเราใช้เวลา3วันเนาะเพราะว่าก็คลำไปเรื่อยจะเอาตรงนั้นตรงนี้กว่าจะเข้าที่เข้าทางพอ cohort 2เรียบร้อยแค่3ชั่วโมงเครื่องวัดไข้ ติดต่อมอ.มีอีกตัวหนึ่งรอได้เลยเครื่องวัดไข้อยู่ข้างบนเลย อุปกรณ์ต่างๆพร้อม เตียงพร้อมทุกอย่าง ไม่ยาก ผมคิดว่าตอนนั้นหน้าที่ของผมคือบอกแฟกต์กับชุมชนกับชาวบ้านกับสื่อ ว่า อันนี้เพื่อเป็นการ ทำให้ ชุมชนให้ชาวบ้านให้สังคมหรือให้คนไทยมั่นใจว่า กระบวนการทั้งหมดในโรงพยาบาลสนามเนี่ยสามารถจัดการ คนที่อยู่ภายใน โดยไม่เล็ดลอดออกไปจากศูนย์กักเรายืนยัน คนที่จะออกไปต้องเป็นเงื่อนไขทางการแพทย์คือปอดบวมหรือคนที่มีอาการเสี่ยง มีอาการมีโรคประจำตัวเท่านั้น
หลักการสำคัญในโรงพยาบาลสนามที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก คือผู้ป่วยจะดูแลตัวเองและดูแลกันเอง มีผู้ป่วยเป็นอาสาสมัครช่วยเจ้าหน้าที่ทำงานด้านต่างๆ รวมถึงการเป็นล่ามและเป็นผู้ประสานงานให้เจ้าหน้าที่
ဒီကောင်နဲ့ဆေးပြီးဆမ်မီနစ်ထားဆမ်မီနစ်ထားတော့ရေနဲ့ဒီပေါ်ပြန်ဆေးအဲ့လိုအပေါ်တော့1 2 3 4 5အဲ့လိုပေါ်ရောငါးခါငါးခါငါးခါ။
ตลอด 23 วันของโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ สามารถช่วยชีวิตผู้ติดเชื้อต่างชาติผิดกฎหมายได้ทั้งหมด 75 คน ทุกคนปลอดภัย หลังจบภารกิจ บุคลากรที่ทำงานภายในศูนย์กักได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ไม่มีใครติดเชื้อแม้แต่คนเดียว
ที่ตมมาช่วยดูแล
มีความรู้สึกดีใจค่ะ ดีที่หมอพยาบาลมาดูแลตอนนี้มีหมอพยาบาลดูแลทุกวันนี้ทุกคนในนี้ทุกคนมีโรคค่ะ ขอบคุณหมอมากเลยค่ะ
ครับ
ดีดีดีทุกอย่างเลยครับ คุณผม สบายดีมากครับ
ความตั้งใจความจริงใจและความเสียสละของเจ้าที่ทุกฝ่าย ที่รู้ว่าเข้าไปแล้วมีโอกาสติดเชื้อ แต่ด้วยหลักมนุษยธรรมว่าถึงแม้เขาไม่ใช่คนไทย นะครับเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา ผมเชื่อมั่นว่าตรงนี้นะเป็นสิ่งที่ มันติดอยู่ในนิสัยของคนไทยในเรื่องของความมีเมตตาอารี นะครับเพราะนั้นผมเชื่อมั่นว่าตรงนี้ก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีกับประเทศ
ครับเราจดจำเพื่อนพี่ๆตมนะครับ ผู้การครับ
ทุกคน
19 พฤษภาคม 2563 โรงพยาบาลสนามภายในศูนย์กักปิดตัวลง ปัจจุบัน ศูนย์กักตัวผู้ต้องกักสะเดา ปรับปรุงระบบระบายอากาศภายในห้องขัง โดยได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน และยังได้รับการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการป้องกันการติดเชื้ออย่างเข้มงวด และที่สำคัญ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ถูกพัฒนาเป็นองค์ความรู้ และบทเรียนที่นำไปใช้กับการจัดการโรงพยาบาลสนาม ที่จำเป็นต้องตั้งขึ้นในภาวะการระบาดของโควิด -19 หลังจากนั้น